เห็ดละโงกเหลืองคือพี่น้อง มีอยู่หลายดอกกี่ดอก เดี๋ยวสิตัดนี่จ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองนะคะ เห็นบ่ เก็บได้เด้อ อย่าเพิ่งดราม่าเด้อ เก็บต่อจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดละโงกเหลืองอือ เห็นบ่ อย่าเพิ่งดราม่าเด้ออย่าเพิ่งดราม่าเด้อ นี่อีก สองดอก วางไว้ สี่ดอกแล้วหนึ่งไข่ นี่ อีกหนึ่งดอก โอ้มันนี่สีเหลืองสวยแต่พี่น้องว่ามันสีแดงเนี่ยมัน เหลืองโงกเหลืองนะคะ เอา โอ้ เขาต้องให้ปาดตีนไว้เออ สีมันบ่ อืมมันก็เกี่ยงนิดหน่อยเนาะ อืม บางทีถามมาว่าคือปาดหน่อยแท้ปฏิบัติอีกแล้วเนาะ อืม ป้าเนี่ยได้หาดอกแล้วพี่น้อง หาหกดอกละ ดีอยู่มันนี่ วันนี้ดีอยู่ได้เห็ดละโงกเหลือง หรือว่าเห็ดละโงกแดงได้พี่น้องวันนี้เห็ดละโงกเหลืองบ่มัน เออ โอ้ มีไข่หนึ่งเก็บอยวนหันมาหัน ตัดออกก่อนเดี๋ยวมันสีมันดราม่าอีก ข้อยก็เอามาถิ่มเพื่อเก้าน่ะเสื้อนั่นคือว่าตัดอยู่เหือนก็ได้ค่อยฟ้าวคนหลาย เออข้อยเก็บ หันล่างมาพี่น้องเห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดละโงกขาวว่าบาน เกิดใส่น้ำกันบ่จักจังได เห็ดละโงกก็ได้ ขาวเหลืองเกิดใส่กันหมดหมวดสวกไปหมดเลย เอาเก็บ เอามีดแม่นำเหมือนนี้บ่ได้เอาเสียมมาดอก ตัดออกเพิ่นว่า น่าสิเกิดเพิ่นว่าโอ้ย ตามเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอืม ไป หาอีกอีกแล้วพี่น้องนี่ หนึ่งดอก เห็นปะ หนึ่งดอกจ้า ตัดตีนไว้ ว่าสันเด อีกอยู่บ่ เห็ดละโงกเหลืองเหมือนกันจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ เก็บเห็ดจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ นี่ ยังหลงเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ พอได้เก็บพอได้นี่ดอก ปาตีนไว้เพิ่นว่า ปีหน้าจังสิได้เก็บอีกอืม จะฝากพวกพวกกันรถมารถยังไงคันยังไงหลายๆ เหมารถมาอยู่เขาสิเก็บตาตีนให้ข่อยบ่ อืม ย่านเตี้ยเดี๋ยวเลยแล้วหาต่อพี่น้องย่างกายพี่น้องเอ้ย สี่ดอกนึงพี่น้องนี่นี่เห็นบ่ เก็บมันย่างกาย โอ้ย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  เก็บมาเคลียร์เบิ่งตัวนี้นี่ เห็นบ่ นี่อุ้ยห่วงละ นั่งโงกขาวนี่ อืมสะอาดแล้ว ไข่ละโงก เอาหาอีก เห็ดละโงกเลี้ยงบานเนาะเอ้ย ละโงกเลี้ยงบาน ดอกน้อยคัก อืม อืม โอ้ยเอาข้าไปหั่นนะว่าเอาดอก เอาแต่ดอกตัวนี้ละ หามาโดนเติบพี่น้องป้าที่เคยเอานะ เพิ่งจะขึ้นจะพี่น้องนะ เพิ่งขึ้นเห็นดอกหนึ่งนี่ นู้นทุนนั้นเอาประมาณยี่สิบกว่าไข่ป่ะ ทุนนั้นเอาเนี่ย เกือบยี่สิบไข่เลยแหละ โอ้ย เกือบยี่สิบไข่สุดเนาะ ตัดตีนแล้วก่อน เดี๋ยวมันเสียว่า นี่เกลี้ยงแล้วป่ะ